โคตรจะไม่ไหวครับทุกคนครับ ตอนนี้ผมเดินทางมาที่ซังครับนะฮะมาผูกซังไว้กลางทะเลเลย ทะเลฝั่งตะวันตกครับ และนี่ก็เป็นการมาครั้งแรกของผมครับกับการมาที่ซังครับ มาถึงแล้วก็ลุยสักหน่อยครับ ไม่ไหวก็ต้องไหวครับกับเหยื่อม้าลาย
เอาติดแล้วลูก
โอ้โหไม่อยู่
รุดเหรอ
โอ้หยุดไม่อยู่
โอ้ย
วัดขนาดนั้นเลยมัน
วัดแล้วเหรอ
โอ้ย
โอ้เสียดายนะ
วัดขนาดนั้นเลยมัน
ปลานั่นกินดี
วัดขนาดนั้นแล้วเอาไม่อยู่มัน สนุกแน่มึงวันนี้ โหดูครับดูคลื่นครับ ไม่รู้จะยืนยังไงให้อยู่เลย
และเหยื่อที่เราใช้วันนี้เป็นเหยื่อจิก 80-100 กรัมครับ น้ำวันนี้ไม่ค่อยแรงครับ ที่เราไปคือ 11 ค่ำครับ ถือว่าบรรยากาศดีเลย แต่ว่าที่ไม่ดีคือคลื่นใหญ่มากครับ มาถึงโจหัวเรือก็จัดไปก่อนเลยครับนะฮะ แล้วก็ผมก็จัดตามไปครับ โอ้โห
สภาพนี้ใครไหวไปก่อนเลย
โอ้โห อ้วกไม่หยุดเลยครับผม โอ้โห คลื่นมันใหญ่มากจริงๆ
เอาแล้ว เอาแล้ว
เอาอยู่
ไม่ใช่ตัวหมอเลยแหละเนี่ย
ไอ้ว่าไม่มีมันจะไปไหน
สีอะดิ
โอ้ย
มันรอเรา
โอ้ยลูกปลาเหยื่อสดครับ
เดี๋ยวสด
เหยื่อสดครับโอ้โห ร้ายกาจจริงๆ
โอ้ยคิดว่าจะกินแล้วเนี่ย
เฉียบขาดเฉียบขาดโอ้โหโดนสวนสายแล้ว โดนสวนสายแล้วครับ หมดแล้วครับเหยื่อผม เหยื่อผม เอาแล้วดูโจก่อน โอ้โห
มันนี่
โอ้โหนี่อินทรีเนี่ย
เฮ้ยไม่ใช่ใช่ป่ะ
โตมอนเปล่า
ตัวมอนไหม
โอ้เจ๊กเล้ง เอ้ย
เอาไหมรถเอาไหมเนี่ย
เอาตัวใหญ่ดูเฮ้ยอย่าพุ่งมาทางนี้ อย่าพุ่งมาทางนี้อย่าพุ่งมาทางนี้
ขึ้นมา
ดูอินซีโอ้ยปากยาวเหมือนกันแท้
ย กสายยกสาย ยกสายจับมา จับยกสายมาอย่าดึงทันหัก
โอ้ย
ว่าโตมอน
เนี่ยอินซี
นี่อินทรีสวนผมไปแล้วนี่ กัดทีแรกหลุด
โดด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 
เอาอยู่
ระวังระวังระวัง
เฮ้ยติดหน้าโลกอีก ติดหน้าโลกอีกไม่แน่นเลยสวัสดี
โดดแล้วครับจังหวะนี้โค้ชโดนเลยครับ
ลงใหญ่ทีเนี่ย ใหญ่ทบ
หนัดเน้นๆหลุดหลายรอบครับขาดไปตัวหนึ่งหลุดไปสอง
แรกเนี่ย
มาดูรอบนี้ได้ตัวหรือเปล่า
ทำไงวะ เดี๋ยวผม ให้เอาไว้
เอาแล้ว
จริง
กดกล้องให้หน่อยครับเดี๋ยว
จริง ใหญ่จริงนะ
เอาแล้ว
ตีเลยไหมเนี่ย
น่าจะเป็นอย่างนั้น
ที่ ไอ้เนี่ยเหยื่อพวกนี้เพื่อนชอบใจ เป็นปล้อง ตายไว้ตายไว้
โดนแล้ว
เอาไปเลยวันนี้ เออนะ
เรื่อยเรื่อย
ไป
เอามา เรื่อย ขนาดสวยเลยฟรีขนาดสวยเลยโลก แน่นเกินไม่ได้
อ๋อ เอาแล้ว
แรกเลย อยู่ในมันอยู่ในมัน
โอ้ย
พอติดปุ๊บติดหน้าโลกไอ้แข็งเลยตวัดสัก3 ครั้ง4 ครั้ง อยู่เลย
เอาแล้วครับทุกคน เอาแล้วถึงสังหรือเปล่า
ไม่ถึงรู้
ถึงไม่สิงเดี๋ยวรู้กัน
ไอ้เห็นตัว รู้เลยเดี๋ยว ไม่ใช่ช็อตเลยนะ
ถ้าชนกันสุดยอด
ยอด แต่อินทรีย์ส่วนมากช่วงนี้ ช็อตไม่ค่อยเห็น เป็นอินทรีย์กัน อยู่ในมันอยู่ตรงนั้น เลย ไปเลย
ตอนนี้มีไซส์ครับ โอ้ เรือก็โค้งจังเลย
ลองคุยไปจัด เดินไปหน้าได้ก็ดี
เอาหัวเรือไหมครับ
เดินไปหน้าได้ดี คนระยะนี้หน่อย
โอ้ขาวมาแล้ว
ได้อยู่
ขาวมาแล้ว
นี่ได้แล้ว
ได้กลับบ้านแล้ววันนี้
เดินเลยเดินเลย
เฮ้ยอินซีป่ะวะ
ลองวิ่งมานี้นะ ออกจากกรมนะ เอาหมุนกล้องหมุนกล้อง เอ๊ะ
ฮะ
หมุนกล้องนะ มองไม่เห็นแล้ว ระวังด้วยยันไปฝั่งนู้นนะตรงกลางนะ เห็นตัวแล้วเห็นตัวแล้วมาดึงมา
มาแล้วขาวมาแล้ว
ต้องช่วยเหรอ ต้องช่วยเหรอ
เกยอะไรขึ้นสูงจังครับ อินซีอินซีอินซี
ของเหรอ
นี่เหรอ
โอ้โหนั่นเลย
โอ้
เฮ้ยติดตัวมา เออติดตัวมา
โอ้โห
เออ
โอ้ย
มาว่ะ
มี
นี่ฟาวหรือเปล่า
สิทธิ์หลุดตอนนี้
เออ
หนังกันนั่นนะ
อินซีมาแล้วครับทุกคน วู้ ขอบคุณครับขอบคุณไทโรดครับผม เออ เอาสักหน่อยดีวะ
ยอดครับ
เอ้ยไทยไม่ใหญ่ไทยไม่ใหญ่
ไอ้เน้นเกี่ยวไม่เน้นเอ้ยปลาผมนี่มา
เน้น ฮะ
นั่นน่ะที่พายมาเมื่อกี้
<laughs> เอาแล้ว หนึ่งตัวเห็นครับทุกคน อินซีสังครับ ตัวไม่ใหญ่ตัวไม่ใหญ่ตัวนี้
ไม่ใหญ่
โอเคขอบคุณครับ
ตัวใหญ่พอแล้ว
หลุดลงแล้วเหรอ
มันตามมา ลองดูดิ
โอ้ยเมาเรือครับทุกคน
เนี่ยแต่พวกมันชอบใช้ลายนี้
ลายมาลาย
มาลายมาลาย
ซื้อมาไม่ได้ตัวนี้
ครีมอยู่ไหนแล้วครับ โอ้ย เมาเรือครับเมาเรือ อันนี้ถือว่าได้หรือฟาวก็ไม่รู้ ติดข้างเอวมา หนึ่งตัว
น่าจะมีลูกสังแล้วมั้งเรา
เออน่าจะมี
สีครับ หนึ่งตัวไซส์สวยๆประมาณสัก3 โลกว่า4 โล
โอ้ยเมาเรือ
หลังจากได้ตัวนั้นก็นั่งพักยาวๆเลยครับเพราะว่าเหนื่อยนะฮะเพราะว่ามันไม่มีแรงจะตกแล้วครับคลื่นมันใหญ่มากจริงๆทำให้เรารู้สึกว่าอ่อนเพลียมากๆเลยนะครับนะแล้วก็เดี๋ยวอีกไม่นานมาดูคลิปเต็มกันครับว่าสนุกสนานแค่ไหนนี่แค่ตัดมาให้ดูความสนุกสนานแค่เล็กๆครับแล้วก็มาดูว่าแบบ ต้องกินโค้กประทังชีวิตแล้วครับเพราะว่ามันไม่สดชื่นซะเลยครับนั่งก็ปวดหัวก้มก็ปวดหัวปวดหัวไปหมดตอนนั้นทรมานมากๆเข้าใจชีวิตแล้วว่าการที่อยากจะจ้างฮอมารับนี่เป็นยังไง และเรามาเจอกันใหม่ทริปหน้าสำหรับทริปนี้ลาไปก่อนสวัสดีทุกท่านครับ